วันนี้อากาศดีกว่าทุกวันนะ ฝนไม่ตก อุณหภูมิก็อยู่ที่ ยี่สิบ องศา แต่เมื่อวานนี้ฝนตก ทั้งวัน เดินมาเจอเห็ดมันปู เฮ้ย มันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ วันนี้ไม่ใส่ถุงมืออีกแล้ว เฮ้ย ดอกสวยด้วยนะเนี่ย ดูดิ สามดอก ขาสวยๆ เกือบมองไม่เห็นแล้วนะ พวกนี้ก็หายากอยู่นะ ตรงนี้มีเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเป็นเห็ดที่ไม่ชำนาญแล้วก็ยังไม่เคยเก็บไปกิน เดี๋ยวต้องกลับไปศึกษารายละเอียดก่อน อันนี้คือเห็ดแต่ดำ แต่ดอกมันสีน้ำตาล มันยังออกไม่เยอะ โอ้ กลายเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกที่หนึ่ง เห็ดแต่ดำ เดินไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าแอบเห็นเห็ดปะการังตรงโคนต้นไม้ ช่วงนี้เห็ดปะการังก็กำลังออกเลยนะ โหโดนน้ำฝนจะเห็ดฉ่ำเลย กิ่งไม้ล้มทับใส่ โอ้ย ดอกเย็นเจี๊ยบเลย ดอกใหญ่ด้วย คน german เขากินกันอยู่นะ ปล่อยให้มันอยู่ตรงโคนต้นไม้สวยดี อือหือ นี่ล่ะ เห็ดมันปู มีเห็ดถ่านด้วย เก็บเห็ดมันปูดีกว่า แล้วก็เก็บเห็ดเฉพาะที่เราเคยกินนี่แหละ อืมสวยเชียว เกือบมองไม่เห็นละ นี่เป็นรุ่นสายพันธุ์สีม่วงแล้วเนี่ย อืม ดูขาเขาสิ สวยงาม สวย อันนี้ก็รุ่นสีม่วง ตรงนี้ โอ้ยขา ตรงข้างหน้าอีก ดอกบานหมดแล้วตรงนี้ โดนน้ำฝน สวยอะ สีอะ เดินมาเจอ เห็ดปะการัง แล้วดอกก็สดสวยมากเลยนะ อุ้ยน่าเก็บไปกินมากเลยอะ ดอกเขาดูแบบสะอาด ถ่ายให้ดูสวยๆ ดอกเดียวก็เอาจ้ะ ดอกเขากำลังน่ากิน เก็บไปด้วย ตรงนี้ก็มีอ่ะ เห็ดปะการังอีกแล้วอ่ะ โอ้ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลยวันเนี้ย โอ้ สด น่ากิน เปลี่ยนใจไปเก็บอันนู้นดีกว่า คือไหนๆก็เอากระป๋องมาละ ใช้มืองัดมาเลยค่ะทุกคน เหลือซากเอาไว้ เนี่ย มันขาวสะอาดแบบดูน่ากินอ่ะ ใส่กระป๋องไป เห็นเขาดอกสีม่วงสวยดี เดินตามหามีดด้วยนะเนี่ย ไม่รู้ไปหล่นหายตรงไหนอ่ะ เกือบมองไม่เห็นละอยู่ใต้หญ้ามอส อุ้ย หักเลย อืม อ่าตรงนี้ก็มี มันโผล่ออกมาให้เห็น เก็บไป อุ้ย โอ้ ดอกสวยๆ นี่จ้ะ ว่าไปก็ เกือบเต็มตะกร้าอยู่นะ เดี๋ยวเราไปตามหามีดก่อนค่ะน่าจะหล่นหายแถวๆนู้นแหละ ดอกมันสวยดี เอาติดไปด้วย ยังไม่เจอมีดเลยค่ะทุกคน ตอนแรกคิดว่ามาทำตกอยู่แถวๆนี้นะ นี่คือเห็ดแต่ดำ เมื่อคลิปที่แล้วที่ลงไปอ่ะ ดอกมันยังเล็กมาก ทิ้งช่วงไว้อาทิตย์หนึ่ง ดอกโตแค่นี้เองอ่ะ ต้องทิ้งช่วงไว้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วค่อยมาดูใหม่ เดี๋ยวเราเทใส่รวมกันเลยดีกว่า ตอนแรกเอาตะกร้ามากะว่าจะมาเก็บเห็ดแต่ดำ แต่ว่าเห็ดมันโตไม่ทัน กลับบ้านดีกว่า ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ออกจากป่าก่อน